เอาครับมาส่งขาน้อมเมื่อในวันที่ เมื่อในวันที่สิบแปดในสองเดือน สองพันเศร้าค่ะ เจอจับ ห้องน้ำห้องโสมในตอนตาปางปอย ขึ้นทันเมียดเรือนสี่มนเมืองป่วนจีวีเมืองเปียงเอาขาในแต่ที่รองรับพี่น้องแขกที่จำที่ไกล อันตีฮอดเพียวสู่ เข้ามาในเมืองป่วนเขาขาในค่ะเนาะ อันนี้เป็นห้องน้ำผู้ใจค่ะเนาะ ทางเฮียนเจอจับไว้ กูวันกูวันต่อพอถึงปางปอยนะ อันนั้นปีย่อยค่ะเนาะให้คนตักน้ำมันกับกะมามา อันนี้คนลูกมันค่ะเนาะ มันปืนน้ำมันปิ้งห้องค่ะเนาะออกน้ำแต่ก็เป็นยังเขาค่ะ มันกันมาจอยกันค่ะเนาะ ตอนตามหมู่บ้าน จอมจริงเมืองป่วนเขาค่ะ ชีวิตเมืองปิง เสียลาพี่น้องแขกที่มานำค่ะเนาะอ่านโหเฮงโหหมื่นมันค่ะเนาะ ปางป้อยขึ้นไปทัดแม่มาจอดทัดแม่จอมจริงเมืองป่วนเขาค่ะไหนมีที่ไหนค่ะเนาะ ป้อยเดือนสี่มนนะคะเนาะกูกบเป็นปีหนึ่งปีละหนึ่งปอกนะคะเนาะ มือต่อทัดแม่จอมจริงโหลึงเมืองกึ่งนะคะเนาะ จอมหมาจอมจริงจอมปิ้นค่ะเนาะ ป้อยเดือนสี่มนในเตมีกูปีกูปีในเตเมื่อป่วนมาอ่านโหปากโหเฮงตีมาเนาะค่ะ
มาตั้งบ้านเนี่ยว่าเมียคือใช้ก็ ตู้ตู้ร่วมเนี่ยก็ขึ้นขี่ม้าแล้วเนาะว่ากาเทียมก็แค่ขี่ก็ขึ้นมาแค่นั้น
มาสุขามาสุขา มาสุขามาสุขา
เออเปลี่ยนมายางมาเลย。